โอ้โหถ้ารอบนี้ผมสุ่มแล้วยังไม่ได้อีกนะครับผมไม่เอาการันตีแล้วกูเลิกเล่นแม่งเลยตาต้องเปิดเอา สองตัวอย่างน้อยสองตัวก็ยังดี ขอสองตัวแล้วกันนะเฮ้ยไอ้เชี่ยสองตัวจริง สวัสดีเพื่อนๆสาวโคเวอร์กันด้วยนะครับในที่สุดนะฮะตัวละครที่ผมรอคอยมันนานแสนนานเนี่ยก็มาแล้วนะครับนี่เลยอัญเชิญก่อนมา นะครับอาสตาร่าง Devil นะครับมาแล้วนะครับลูกจ้าไม่ใช่นะครับอาสตาร่าง Devil นะเออก็ตัวนี้นะครับโหดมากแนะนำว่าให้มาสุ่มทุกคนนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ทำห้าดาวไปเลยนะครับก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะฮะสำหรับอัตราร่าง Devil นะครับเราไปดู rate อัตรากันสักนิดหนึ่งนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับ เอส เอส อาร์ นะอ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีลุ้น นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมได้ทำการเตรียม Black Crystal เอาไว้ทั้งหมด สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบแปด นะครับก็ใน สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบแปด เนี่ยผมตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะให้ได้สัก สามดาวนะอ่ะตั้งใจไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะสามารถเอา Black Asta เนี่ยไปตบใจร้าวได้หรือไม่แต่จริงๆตบใจร้าวเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้ผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะไปตบคนที่ อยู่เหนือกว่าใจร้าวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นใครตอนท้ายคลิป เอาละครับเรามาเจอกันที่ครั้งแรกกันก่อนเลยนะฮะ สิบตัว อัญเชิญ ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงสีทอง โอ้โหน้อง น้องมาเป็นชุดธรรมดา จบเลยก็ตามสภาพอากาศนะครับครั้งแรกไม่ออกนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับครั้งแรกมันเป็น สิ่งที่ต้องยอมรับอยู่แล้วนะครับเคยได้ยินไหมว่ารักครั้งแรกหัวใจก็แตกสลายเพลงโคตรเก่าเลยไปต่อด้วยสิบตัวที่สองนะครับ Black Crystal ผมเตรียมมาเยอะเพื่อการนี้อยู่แล้วลุย โอ้โหเชี่ยเฮ้ยแต่ว่าน้องชุดสวยแต่แก่เขาจะ ไม่ลืมตา เฮ้ยดวงอะไรวะเนี่ยไม่เห็นแม้แต่เงาเลยครับสองสองสุ่มไปแล้วไม่เจอเลยเลย กดแบบอย่างนี้เลยแล้วกัน อีก หนึ่งพันสองร้อย ครับผม ทอง พร้อมกับชุดสวยลืมตาแน่นอน เอาละครับมาแล้วฮะตัวที่หนึ่งมาแล้วครับมาจริงเปล่าเดี๋ยวไม่รู้ มาดูกัน มาไหม
団長の俺が気張らねえわけにはいかねえな。
ถึงจะเป็นหัวหน้าหน่วยฉันก็ต้องอ้าว
ああ、バカ野郎ども、元気？
โอ้โห เฮียนอกเลดโอ้โหยามิคุง นาย นายมาทำไม ไม่ได้ต้องการหนูทำไมไม่เอาลูกน้องมาวะโอ้โห อะไรครับเนี่ยก็ เรียบร้อยครับผมได้เป็นยามินะฮะ หัวหน้าหน่วยวัวกระทิงไปต่อครับไม่เป็นไรถือว่าหัวหน้าหน่วยมาละเดี๋ยวลูกน้องมาแน่แต่มึงมาจากไหนเนี่ยแม่งไม่ใช่เลดเลย เฮ้ยประตูทองน้องชุดสวยและแกต้องลืมตาโบ ตามสูตรเป๊ะอย่างนี้ออกแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกี่อัน อันเดียวไม่เป็นไรอันเดียวก็พอ อันเดียวขอเป็นอันที่ใช่ก็พอนะครับเมื่อกี้หัวหน้ามาแล้วรอบนี้ลูกน้องต้องมานะ skill อย่าบอกนะ โอ้ my god ไอ้เชี่ย ที่มาคือ skill ครับโอ้โหเชี่ยเกลือจัดเลย เกลืออะไรขนาดนี้ กูเสียใจว่ะ นี่เราสุ่มไปเยอะแล้วนะครับระดับหนึ่งยังไม่ออกเลยสักตัวเดียว แม่งมาตะกินไอ้เชี่ยตัวไม่มา ต่อครับขอแค่สามดาวเนี่ยประตูทองอีกแล้วครับและน้องใส่ชุดแบบนี้ ลืมตาอีกรอบไปเออรอบนี้มึงต้องไม่ทำให้ผิดหวังนะ โอ้โหไอ้เชี่ย นอกเลนอีกแล้วเออ โอ้โหหมดละ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ลืมตาหน่อยโอ้โหเรียบร้อยสภาพ ผมว่าไม่ได้หรอก อึ๊บ อย่าทำให้สายฟรีผิดหวังสวย และแกก็ เออลืมตามาดูโลกบ้างมึงอ่ะ เอาละรอบเนี้ยต้องมาแล้วแหละ หนึ่งสุ่มหนึ่งสุ่มที่จริงใจ เฮ้ย มึงมาอีกแล้วเหรอเนี่ยฮาเดส ไอเชี่ยมาสองตัวติดเลยฮาเดสเดี๋ยวนะกูเปิดผิดตู้ปะเนี่ย rate ปะเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์กูไม่ออกสักตัวเลย เชี่ยผิด rate ปะเนี่ยผมสุ่มจนจะการันตีแล้วเนี่ย โอ้โหหมดกัน โอ้โหข้ามเลย ดวงกัวเนี่ย โอ้โหตอนแรก ผมบอกกันนะว่าตอนแรกผมจะตั้งใจว่าปั้นปั้นตัวละครไปตบนนทการด้วยไอ้เชี่ยสภาพนี้จะว่าแต่ยันนนทการเลยใจร้าวก็ยังตบไม่ได้เลย เอ้ยอะ ตูทอง ชุดสวยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหเชี่ย โอ้เกมมันยังเกลือเลยสัตว์ โอ้ยท้อว่ะ อย่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อเผื่อออกสามตัวหลังรวดโอ้โห แก่ครับ โอ้โหแก่เอ้ย เชี่ย เกลือขนาดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะครับเกลือจัด
A few moments later.
แม่งสายฟรีอย่างเรามันท้อว่ะไปลุยกันครับ รีดวงมาแล้วไอ้เชี่ยเออลืมตาหน่อยเดี๋ยว โอ้โห โอ้ my god ไป ทอง ชุดสวย ลืมตา โอเค มากี่ตัว โอ้ตัวเดียวเองเหรอโอเคไม่โลภไม่โลภ
私に近づくな。
ชาลอน ไอ้เชี่ย แม่งเอ้ยกูไม่ได้ดวงแย่นะเว้ยแต่กูได้นอกเลทหมดเลย โอ้โห สภาพ ดวงเราก็ไม่ได้แย่นะเว้ยมันได้เยอะอยู่นะ เอส เอส อาร์ แต่แม่งนอกเลทหมดเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ โอ้โหกูกูเครียดเลยกูท้อเลย โอ้ยไปต่อไปต่อ ประตูทอง โอเค ชุดสวยลืมตาโอ้ บอกเลยนะว่าแบ็คคิตตันผมจะหมดแล้วอ่ะแม่ง แม่งจะไม่ให้เลยจริงๆเดี๋ยวโอ้โห skin skill skill ไม่ใช่ skin พูดผิดบทเพลงเยียวยา อย่าบอกนะว่าคุณได้มาเป็น skill อ่ะ โอ้ ประตูทอง เนี่ยประตูทองบ่อยมากเลยนะเว้ยแต่แบบ ไม่ลืมตายอีกโอ้โห มึงเอ้ย โอ้ จะหมดแล้วตั๋วกูอะ ประตูทองอีกแล้ว ชุดสวยอีกแล้ว แล้วก็ ไม่ลืมตาอีกเคย อีกเหมือนเคย เฮ้ยแต่มาแต่มาแต่มา
มันเจ็บจะขาดใจ
ไอเชี่ยฮาเดส แต่ก่อนมึงเคยเป็นตัวที่ดีนะกูโคตรอยากได้มึงเลยตอนเนี้ยกูโคตรเกลียดหน้ามึงเลยไอเชี่ยกูได้อีกแล้วนอก rate เชี่ยวันนี้ได้ลาเดสมาสามตัวแล้วอ่ะมึง rate ลาเดสเหรอ ไอเชี่ยอะไรเนี่ยมันเจ็บไปทั้งหัวใจตัวเดียวไม่ออก เอื้อ โหสภาพ ไปเปลี่ยนชุดก่อนไปค่อยออกมาวิ่ง ไอ้เชี่ยไม่ออกจริงเว้ย มาดิ โอ้โห ไอ้เชี่ยกูจะเลิกเล่นแล้วนะเว้ย ไป ประตูทอง โอ้โห เสื้อ เสื้อสีธรรมดา ลืมตาก็ได้ไป โอ้แก มึง มึงได้ยากได้เย็นเหี้ยอะไรขนาดนี้อ่ะ โอ้โห แม่ง โอ้ โอ้ เออ เออ หมดแล้วไอสัตว์กูไม่ได้ตัวแล้วคิดตันไม่พอ โอเคครับผม ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการสุ่มครั้งสุดท้ายนะ หลังจากที่ไปทำการฟาร์มมานะ อัญเชิญรอบสุดท้ายของเรานะครับ ถ้ารอบนี้ผมสุ่มแล้วยังไม่ได้อีกนะครับ ผมไม่เอาการันตีนะกูเลิกเล่นแม่งเลย ไป ประตูทอง น้องใส่ชุดที่สวย แต่แกก็ไม่ลืมตา กูจะพูดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ถามจริงเหอะ ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห เหี้ยสายฟรีที่อุตส่าห์เก็บตั๋วมาทั้งชีวิต เจออย่างนี้มันท้อนะเว้ย โอ้ผมเศร้าว่ะ ไปอีกสิบครั้งได้การันตีนะครับ แต่ว่าผมหมดทุกอย่างแล้ว ตอนนี้คือหมดทุกอย่างแล้ว หมดสิ้นบรรดาตัวทุกอย่างแล้วจริงๆ
A few moments later.
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าดวงผมเนี่ยจะห่วยแตกเกลือยิ่งกว่าใจร้าวอีกนะฮะ และนี่ครับผมไปทำการฟาร์มมาเพิ่มอีก ยี่สิบ ตัวแล้วนะฮะ เราจะสามารถสุ่ม คูณสิบได้สองครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้แน่นอนนะ การันตีหนึ่งตัวนะครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ขอร้องล่ะ ออกแบบปกติให้กูสักตัวก็ยังดีนะ อ่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ อึ๊บ เอาล่ะ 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 โอ้ย ของพ่วงมีไว้ใช้งั้นเหรอ พวกพ้องของฉันคือสิ่งที่คอยกระตุ้นมาแล้วครับ ไหนที่สุดน้ำตาจะไหล ได้มาตั้งทีอัตตานะฮะร่าง ปีศาจไอ้เหี้ย กูดูอะเมื่อกี้คือการันตีไปแล้วอ่ะยังเหลือสิบตัวนะครับลองดูลองดูเหลืออีกสิบตัวขออีกสักรอบไป เอาละทอง และน้องใส่เสื้อสีแบบนี้ ตาต้องเปิดเอา สองตัวอย่างน้อยสองตัวก็ยังดี ขอสองตัวแล้วกันนะเฮ้ยไอ้เชี่ยสองตัวจริงสองตัวจริง ผมผมหมายถึง ผม มาไว มาไว เคยเป็นตัวที่ผมชอบนะครับเรียวพอเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังมีให้ลุ้น
見せてやろう。
โอ้โหไอ้เชี่ย
王族シルバ家の力を。
ไอ้เชี่ยออกสองตัว
私は銀翼の大鷲団長ノゼル・シルバ。
โง่สองตัวเลยไอ้สัสกูเกลียดทรงผมมึงมากคือต้องบอกว่าสุ่มวันนี้เนี่ยตัวออกเยอะนะครับแต่แม่งนอก rate หมดเลยเฮีย แม่งก็เอาว่าผมได้อัตตามาหนึ่งตัวนะครับเป็นการันตีที่ได้มานะฮะเฮียได้ยากชิบหายเลยอ่ะ อัตราหนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงวะเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ skill มันด้วยนะครับไม่ได้หายเลยเฮียจะร้อง ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพยายามปั้นสุดความสามารถแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอัตตาศูนย์ดาวเนี่ยไม่มี skill ด้วยนะจะสามารถตบใจร้าวได้หรือเปล่านะครับสักครู่เดียวครับ และตอนนี้นะครับผมได้ทำการปั้นตัวละคร Black Atta เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้ระดับ แอล อาร์ Level หนึ่งร้อยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าอัตตาตัวนี้เนี่ยจะสามารถตบใจร้าวด้วยการกด auto ได้หรือไม่นะครับนี่สำหรับใจร้าวนี่ก็ยังคงเป็นเซตเดิมนะฮะน่าจะยังไม่ได้ทำการสุ่มอัตตานะป่ะดูกันดีกว่าว่ามันจะโหดเหี้ยมขนาดไหนครับ มาครับ ไม่ฮะฟินลันครับเปิดก่อนมาเลยครับ buff ทำให้ speed เร็วขึ้นครับ อันนี้เป็นฟินลันของใจร้าวนะครับ เจอวอทัสผมเปิด skill สวนทันทีครับผม ตุ้ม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  อืม ฟินลันยังไม่เร็วเท่า ทางทีมของผมเลยนะครับแล้วมาแล้วครับแบ็คอัตตา skill ไปหนึ่งทีติด cri รัวๆครับผม และใช้โจมตีประสานกันนะครับทางด้านของมาร์กนะกับ อาซ่าโนเอลครับเปิด skill มาสาดน้ำใส่ฉันเหรอ ตึ้ม อันนี้โนเอลของใจร้าวนะครับ แล้วก็มาเป็นทางด้านของจูเลียส
一瞬の時を味わうといいよ。
โอ้ยจูเลียสอย่างใจร้าวแรงไหมมาดูกันป๊อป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  โอ้ยแรงอยู่นะ วอลทัสผมแตกไปแล้วครับ อันนี้ผมเอาจูเลียสออกไปนะ ต่อให้ต่อให้ไม่ใช้จูเลียสด้วยเพราะว่า combo เซตนี้แรงกว่านะครับ นี่ไม่ได้กดนะคือผมให้ auto เลยนะฮะขวาบนสังเกตได้ โนเอลของของผมอ่ะอันเนี้ยอืม โดนสวนกลับมาครับและใช้ skill ครับนี่มาแล้วครับผม Ultimate Skill ครับผมอยากจะนำเสนอมากเลย ตึ้งอ้าวไม่เป็นที่อะไรเลยเหรอ ไม่เป็นไรยังไหวยังไหวครับโอ้ย สวนกลับด้วย skill ตีธรรมดาอ้าวจูเลียสตายไปแล้วหนึ่งชีวิตครับ เป็นการ auto attack กันไป ไปโหติดคีแรงอยู่นะสำหรับแบ็คอัตต้า มาคุงครับผม skill สวนกลับไป แล้วยังไง ยังตี auto attack กันอยู่ และเรียบร้อยครับผม
これが仲間の絆だ。
ตบได้ฮะ แบบ easy game เลยโดยที่ผมไม่ใช้จูเลียด้วย เออ combo เซตนี้นะครับ ก็จะมีวอลทัสนะฮะ มาร์ค อัตต้า แล้วก็โนเอลชุดว่ายน้ำนะครับ ประมาณนี้นะ คือใจร้าวก็ยังคงเป็นใจร้าวเหมือนเดิมอยู่ดีอ่ะ เออ นะฮะ ก็ อ่ะ ผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวละครผมเนี่ย ปรับแต่งมายังไงบ้างนะครับ
みんなと一緒なら
นี่ฮะ เมื่อสักครู่นี้ที่
負ける気がしねえ。
สู้ไปก็คืออัตต้าสองดาวนะครับ เพราะว่าเรามีชิ้นส่วนเหลือๆอยู่ไง เราก็เลยสามารถทำอัตต้าสองดาวได้นะครับ เออ นี่แค่สองดาวนะยังโหดเลย ส่วนนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมใส่ให้กับแบ็คอัสต้านะครับ เรียกได้ว่าทำของมาเตรียมรอตัวละครเอาไว้แล้วนะ ตอนแรกเกือบจะแย่แล้วสุ่มไม่ได้เลยนะ สุดท้ายก็ต้องเอาการันตีมาสักหนึ่งตัวเนาะ เฮ้ยโคตรเศร้าสำหรับสายฟรีนะครับ ก็อาจจะเศร้าใจนิดนึง ถ้าใครสุ่มและเกลือแบบผมนะ แต่ก็ สู้ๆทุกคน ผมยังตบใจร้าวได้เลย เพื่อนๆจะมายอมแพ้แค่นี้จริงๆเหรอ?